สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือสจล.โดยรองศาสตราจารย์ดร.คมสันมาลีศรีอธิการบดีสจล.และมิสเตอร์คิมยุนแบอธิการบดีมหาวิทยาลัยซองจูสาธารณรัฐเกาหลีได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการในการส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดการแลกเปลี่ยนนักศึกษาบุคลากรและนักวิจัยทั้งนี้มหาวิทยาลัยซองจูเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงมีความแข็งแกร่งทางด้านวิชาการและเป็นที่ยอมรับจากนักศึกษาในระดับนานาชาติสจล.วิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์จังหวัดชุมพรเชิญร่วมงาน KMITL ชุมพรแฟร์ 2026 ภายใต้แนวคิด Smart Fun Bright Future งานจัดขึ้นระหว่างวันที่ 11-15 กุมภาพันธ์ 2569 มีกิจกรรมเช่นการประกวดเสน่ห์ผ้าไทยเทิดไท้สมเด็จพระพันปีหลวงการประกวดนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์การแข่งขันหุ่นยนต์ระดับชาติ 2569 การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งพร้อมหางเครื่องและยังมีเวิร์กช็อปต่างๆรวมถึงมีสินค้าอุปโภคบริโภคจำหน่ายสามารถติดตามกิจกรรมได้ที่ Facebook KMITL Print of ชุมพร ศูนย์ภาษาพระจอมเกล้าลาดกระบังคณะศิลปศาสตร์เปิดรับสมัครทดสอบภาษาอังกฤษ KMITL Set รอบที่ 2 สำหรับผู้ที่ต้องการวัดระดับทักษะภาษาอังกฤษของตนเองเพื่อเตรียมความพร้อมและวางแผนพัฒนาทักษะในอนาคตกับข้อสอบมาตรฐานจากศูนย์ภาษาพระจอมเกล้าลาดกระบัง จัดสอบในวันเสาร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 9:30 น.ถึง 12 น.ที่อาคารเรียนรวมสมเด็จพระเทพสจล.สแกน QR Code ลงทะเบียนสมัครโดยไม่มีค่าใช้จ่ายตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 มกราคม 2569 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ 02-329-8000 ต่อ 1140 หรือที่ LINE @la.kmitl วิทยาลัยวิศวกรรมสังคีตสจล.ร่วมกับบริษัทมหาจักรเดเวล็อปเมนต์จำกัดเปิดรับสมัครทุนสนับสนุนค่าธรรมเนียมการศึกษาตลอดหลักสูตรทุนละ 80,000 บาทต่อเทอมจำนวน 1 ทุนสำหรับน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่หรือสำเร็จการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่สนใจเรียนต่อในหลักสูตรวิศวกรรมดนตรีและสื่อประสมวิทยาลัยวิศวกรรมสังคีตสจล.ผู้สนใจสามารถสแกน QR Code เพื่อดูรายละเอียดโครงการและดาวน์โหลดใบสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2569 สอบถามเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ 02-329-8179 ต่อ 227 คณะวิศวกรรมศาสตร์ สจล. เชิญชวนนักศึกษาชั้นปีสุดท้ายร่วมงาน School of Engineering Job Fair 2025 ในวันที่ 28 และ 29 มกราคม 2569 เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ณ ลานอาคารเรียนรวม 12 ชั้น คณะวิศวกรรมศาสตร์ สจล. สอบถามรายละเอียดที่หมายเลขโทรศัพท์ 02-329-8301 ต่อ 202